แล้วก็ต้นเกมเลยเหรอเนี่ย สิ่งแรกนะครับที่เคียวต้องทำเลยนะฮะนั่นก็คือ และแล้วครับเราก็มาถึง White Spice Waste ครับแผนที่ใหม่ หรือที่เรียกว่าปราป่าที่ไหนแล้วโอ้โหทะเลทรายขนาดนี้ หรือภาษาไทยที่เรียกว่าทุ่งทะเลทรายแห่ง White Spice Waste โอ้โหแปลแบบนี้ไม่ต้องแปลดีกว่ามั้งพี่คิวอ่าแฮนเดลอย่ามัวแต่ดูไปทำหน้าที่น้องเลยไปนั่นแหละครับนั่นแหละ ไปเลยฮะไปช่วยกันเข็นรถส่วนพี่เคียวเหรอ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวให้กำลังใจอยู่ข้างแล้วกันนะ พวกเราเฝ้ารอมานานเพื่อที่จะได้เจ้าหลักฐานชิ้นนี้มาอยู่ในมือเราหวังว่าจะไม่โดนตัวอะไรมันจับแหลกไปนะ
痕跡回収の始まりですな。カリウド殿、頼みましたぞ。ついに痕跡とご対面じゃ。
เมื่อคืนฉันแทบไม่ได้นอนเลยฉันตื่นเต้นมากเลยนะที่จะได้ดูหลักฐานชิ้น
わし興奮して寝られんかった。
痕跡は
ใหม่ชิ้นนี้เลยนะ
大アリ塚のふもとにあるようです。
เหมือนจะเจอ กากแร่บริเวณทุ่งทะเลทรายแห่งนี้ยังไงพี่เคียวก็ปกป้องเราด้วยนะคะ
相棒、私たちの護衛をお願いします。
<laughs> คือไม่ชินเสียงน้องแฮนเดลเลยว่ะนะไม่ว่าจะกี่ อี พี ก็ตามเสียงน้องก็จะเป็นแบบนี้อยู่เช่นเดิมยังไงเดี๋ยวพี่เคียวก็ดูแลทีมนักวิจัยนี้อยู่แล้วนะครับผมนะไว้ใจมือพี่เคียวได้เลยสภาพแวดล้อมที่นี่จะแตกต่างจากป่าโบราณเป็นอย่างมากเลยนะ
ここは古代樹の森と随分違いますね。
乾燥地と沼地の入り混じった地帯でな、
ใช่แล้วที่แห่งนี้มีความผสมผสานระหว่างพื้นที่แห้งแล้ง
特有の生態系も見られる。
และหนองน้ำซึ่งมันจะคอยเกื้อกูลกันและกันเป็นระบบนิเวศเฉพาะของที่นี่เลยล่ะ ถูกของลุงเขาครับผมเพราะว่าจากที่พี่เคียวดูแล้วครับมันก็ไม่เชิงว่าแบบว่าเป็นทะเลทรายซะทีเดียวนะดูอย่างทางด้านซ้ายมือนี่ฮะ เฮ้ยโอ้โหมีน้ำตกนี่มันน้ำตกอะไรน้ำตกอุซึระงิป่ะชื่อน้ำตกอุซึระงิสกุระสแงนหรือเปล่าเนี่ย
あ、
อะมีน้ำตกด้วย
滝がありますね。
水はけの良い乾燥地から流れ出た水が
จะมีโคลนอยู่ข้างล่างด้วย มันเกิดจากน้ำที่กองลงมาผ่านทรายยังไงล่ะ
沼地にたまる。
うん。
อย่างนี้นี่เอง
早速上り坂が。
ตรงนี้ต้องดันขึ้นไปแล้วนะ
編纂者殿、
เร็วเข้าเมนูเฮนเดลดันตรงนี้ขึ้นไปเลย
決まりどころですぞ。
เอ้าหุยเล่หุยเอ้าหุยเล่หุยเอาดันขึ้นมาเร็วครับลุงลุงลุงทั้งหลายเนี่ยมันดันช้าอะไรอย่างนี้เนี่ยโอ้โหแก่แล้วให้มันเร็วๆหน่อยดิลุงชักช้าจังเลยชักไม่เร็วเลยเอ๊ะชักไม่เร็วอะไรนะ เออนาทีนี้พี่เคียวก็ เด็ดดอกไม้ไปก่อนแล้วกันตอนนี้ไม่มีดอกไม้มีแต่แมลง แวะเก็บแมลงกับแป๊บหนึ่งครับเออไหนๆมาแล้วก็ฟาร์มหน่อยแล้วกันนะไอตัวนี้ก็หายากอยู่เหมือนกันนะในพื้นที่บริเวณนี้
虫がいますね。
ดูแมลงพวกนี้สิน่าจะเป็นด้วงชนิดหนึ่งเนี่ย
あれは甲虫の類でしょうか。
สัตว์ป่าที่นี่ค่อนข้างยืดหยุ่นเลยทีเดียวพวกมันปรับตัวได้ดีเยี่ยมกับสภาพอากาศที่แห้งแล้ง
ここは比較的乾燥に強い生き物が多くてな。
植物も硬いからで
แม้แต่พืชก็ยังเรียนรู้ที่จะหาวิธีอยู่รอดให้ได้เช่นผลไม้ที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วไปก็มีลักษณะเป็นเปลือกแข็ง
胃の乾燥を防いだりしておるんじゃよ。
มากับนักวิจัยก็แบบนี้แหละครับโอ้โหพูดไม่หยุดไม่หย่อนเลยโอ้ลุงไม่ต้องพูดมากแล้วลุงลุงลุงทั้งหลายเข็นรถไปนะเออแค่คนที่บ้านก็พอแล้วไม่ต้องมาเจอลุงโอ้ หัวจะปวดเลยพี่เคว ปวดหัว ปวดกระหมับเลยทีเดียว เออแต่แมลงแถวนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอ๋อนี่มีพืชมาด้วยอ่านิดนึงนิดนึงแร่ครับแร่
ほら、
ดูนั่น
オオアリスカが。
นี่เป็นสิ่งที่เรากำลังตามหามันเนิ่นนาน
あそこに投石がありますよ。
まだまだ
แต่เราก็ยังมีทางไปอยู่นะ
距離はありますな。
さあ、行きましょう。
ไปกันเลยค่ะ ทางที่ว่าก็คือตรงนี้ฮะก็ต้องลัดเลาะไปก่อนแล้วกันนะครับนี่ตรงขอบนี้เลย กำลังจะลงเข่าแล้ว
下り坂ですね。お、
จะดูว่าน่าจะแย่เพราะว่ามันหนักมากเลยโอ้โหเห็นแล้วน่าสงสารขึ้นมาทันทีเลยแต่ดูท่าแล้วจะไม่มีที่ให้พี่เควได้ช่วย
重い。
ดูดิไม่มีที่ช่วยเลยเนี่ยเออ อีกอย่างกลัวจะเป็นภาระซะมากกว่าเนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะครับ เก็บแร่ไปฮะ นี่มันเป็นกระสุนใช่ไหม เออตามแสงหิ่งห้อยไปนะฮะ เฮ้ยมีมี มีรังผึ้งตรงนี้ด้วยโอ้โหลุงทำไมลุงช้า เฮ้ย
今の音はもしや。
ได้ยินเสียงนั่นไหม
皆さん気をつけて。
ทุกคนระวังตัวด้วย
相棒、
ตั้งสติไว้
確認をお願いします。
พี่เควไปดูให้หน่อย เอาละครับคุณผู้ชมครับงานเข้าผมแล้วนะครับแต่ว่ามีงานนะเขาแหละ เงียบๆนะครับผมเงียบๆเลย
ああ、リオレイヤじゃ。陸の女王のお出ましか。これはまずい。
โอ้ ลาเพี้ยนเหรอ โอ้โหนาทีนี้พี่เคล
皆主、分かっておる。
อยากเป็นคนดีขึ้นมาทันทีเลย
ここで撃つ手はただ一つ。
<laughs> มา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 พี่ช่วยดันพี่ช่วยดันพี่ช่วยดันนะ
急いで通り抜けますよ。スリンガーを打って音を出せば離れた場所に気を引けるかもしれません。
อ่าฮะ อืมโอเคน้องน้องน้องแฮนเดลบอกว่าสามารถใช้สลิงเกอร์นะครับที่ติดอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่มันติดอยู่กับแขนเรานะฮะด้านด้านซ้ายอ่าแบบว่ายิงไปให้มันเกิดเสียงได้นะฮะพี่เคียวไม่ดีกว่าพี่เคียวไม่เสี่ยงเดี๋ยว <laughs> พี่เคียวไม่เสี่ยงเดี๋ยวพี่เคียว หลบหลังอย่างเดียวเลยตอนนี้ หลบก่อนแล้ว
今だ、走れ。
ไปละเร็ว เร็วเร็วเข้าลูก อย่าช้าตรงนี้ต้องไวตรงนี้ต้องสับตีแตก ไปเร็วไปไปเร็ว เร็วเข้าไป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  อย่าช้าอย่าช้าอย่าช้าเลยตรงเนี้ย
逃げろ逃げろ。
ยังไงพี่เคียวก็ปกป้องเราด้วยนะคะ
お願いします。
ปกป้องเราด้วยนะคะ
อะไรครับเนี่ยเป็นนักล่าแย้ภาษาอะไรครับเนี่ยวิ่งนำเขาก่อนเลยเนี่ย
あれは
นั่นมันแอปซิรอสนี่
アプケロス。
この地域特有の草食モンスターですな。
พวกนั้นเป็นสัตว์กินพืชที่อยู่ในที่แห่งนี้
ん？
เดี๋ยว
何かから逃げておる。
มันกำลังหนีอะไรอยู่นะพวกมันดูกลัวๆนะ
怯えているように見えますね。
アップケロスは
เห็นไหม
身の危険を感じる。
นี่เป็นท่าป้องกันเวลาที่มันถูกคุกคามน่ะ
ああやって防御の体勢を取るんじゃ。
身の危険を
ถ้างั้น อะไรก็ตามที่อยู่ข้างนอกนั่นต้องเป็นอันตรายต่อเราด้วยเช่นกันพวกเราระวังตัวไว้นะ
私たちも気をつけて進まないと。
相棒、
เคียวเห็นนั่นไหม
マグダラオスの痕跡を確認しましょう。
นั่นไงชิ้นส่วนของโซล่าแมกดารอส เราได้เจอมาแล้วล่ะ ไหนที่สุดก็ได้เจอกันแล้ว ไปเลยครับหมูเฮาครับ ไปกันเลย ถึงสักทีครับ ในที่สุดฮะ นี่ก็คือภารกิจของเราครับ มาปกป้องเหล่านักวิจัยกันนะครับผม และนี่คือแสงหิ่งห้อย มันเป็นสีฟ้าเลย อ่า นี่เรา quest หลัก quest หลัก อยู่นี่เลย เจอแล้ว ดูนั่น ดูนั่น อยู่นั่นไง อยู่นั่นไง อยู่นั่น อยู่นั่น เราเจอแล้ว ดีใจด้วย ดีใจด้วยนะครับ แต่ว่าดูเหมือนว่า อืม มันชักจะแม่งแม่งทำแม่งทำแม่ง แถวๆนี้เหมือนได้กลิ่นตุตุนะ เดี๋ยวว่าเสียงอะไรอ่ะ เอามาแล้ว โอ้ย เอาเงินน้ำมันบาลอดนี่วะไปลงไปลงลงไป ลงมาทางนี้มาทางนี้ เออพี่จัดการเอง เดี๋ยวแฮนเดลอย่าเอานิสัยพี่เคียวมาใช้ กลับมาช่วยลุงก่อนเร็ว เฮ้ยเจะมาฮือเปิดหลบได้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแย้เมินไว้แย้เมินมันเมินมันเมินพี่เคียวมันเมินพี่เคียว ยิงเข้าให้ เข้าที่เบ้าตา มา จะไปไหน จะไปไหน มา มาเลย มันต้องมันต้องประมือกันหน่อยแล้วนะ มันต้องมาแล้วล่ะนาทีนี้พี่เคล ก่อนอื่นเลยนะฮะ สับตีแตกก่อนเลย
このままでは学者さんたちが危険です。
<laughs> ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วกูวิ่งก่อนเลยแต่กัน
ボルボロスを狩猟してください。大丈夫。
แต่เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงโอ้โหมีตัว
学者さんたちは私が保護を。
มีตัวหวังว่ามันคงจะไม่ลงมาตรงนี้นะโอ้โอ้สะดุดสะดุดมัวแต่มองมัวแต่มองมัวแต่มองน้องบอกมากูสนใจมึงแล้วมาเลยโอ้ไม่ไม่ไหวแล้วพี่ก่อนพี่ก่อนก่อนไม่ได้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 พี่เคียวชุดนี้มันไม่พร้อมว่ะชุดนี้มันไม่พร้อมสู้จริงนะสไลด์แบบดิจิตอลหลบไปก่อนเดี๋ยวเจอกันฮะเดี๋ยวรู้เรื่องเลยนะไอ้บาลอดเนี่ยฮะ ขอหายใจก่อน ทำไมไม่โหลพี่เขียวเลยวะแม่ง เอาเล่นมาตั้งนานลืมสวัสดีคนดูกันเลยฮะสวัสดีกันด้วยนะครับผมกับผมครับพี่เคียวครับจากช่อง KvinBenzer ครับ caster ในมันที่กากยิงที่สุดในสามโลกครับตอนนี้กำลังรับชมอยู่เกม Monster Hunter World นะฮะแล้วก็สู่กันใน part ที่หกกันแล้วนะก็คือมาช่วยกันปกป้องเหล่านักวิชาการนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะพี่เคียวเนี่ยกลับเต็นท์มาก่อนครับมาเปลี่ยนชุดกันก่อนฮะนั่นคือชุดปุเกปุเก้นะครับจากแย้พิษจาก part ที่แล้วนะมาดูกันนะฮะอันนี้แล้วชุดจากเจ้าปุเกปุเก้นะครับผมนะก็จะออกเขียวๆแบบนี้แหละนะส่วนอาวุธที่ใช้นะครับผมจะให้เปรียบว่าเป็นอาวุธชิ้นไหนแล้วล่ะก็ เปรียบเสมือนเป็นดาบใหญ่นะครับผมนั่นคือ Great Sword นะฮะ จริงๆพี่เคียวอยากจะให้เป็นดาบคาตานะนะครับผมแต่ว่าในร้านตีอาวุธมันไม่มีอุปกรณ์ชนิดของโปเกโปเก้นะฮะไงแฮนเดลถ้าเธอวิ่งหนีฉันอีกนะฉันจะจามหัวเธอด้วยปังตอนี้เลยนะเนี่ย
相棒。
เออแต่ก่อนอื่นนะโอเคเก็บของมาก่อนน้องจัดของไว้ให้ครับผมนะ แม่ก็ยังมีความเป็นไอ้เต้าเต้าเล้าอยู่ไอ้เต้าเต้าเล้าคืออะไรวะไอ้เต้าตาลักเออแต่ว่าเรามา map ใหม่ครับผมนะเราก็ต้องทำการเปิด map แผนที่กันก่อนนะฮะ มันจะมีแคมป์ด้วยนะแต่พี่ขออนุญาตไปเปิดแคมป์ก่อน
ここならキャンプを作れそうですね。
และนี่คือแคมป์ที่หนึ่งครับ โอเค
調査資源管理所に相談してみましょうか。
ผ่านไปได้เรียบร้อยแคมป์ที่สองอยู่ในนี้เปล่าไอ้เจ้า เดี๋ยวมีโครงกระดูกด้วยว่ะน่ากลัวเฮ้ยแถวนี้มันน่ากลัวจังวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนเอ่ยแคมป์อุ้ยตรงนั้นมีรังผึ้งด้วยต้องมาเก็บน้ำผึ้งครับ เฮ้ยอยู่ในนี้ป่ะมุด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  เดี๋ยว ใช่ไหม เฮ้ยตรงนี้มันแคมป์ใครวะเนี่ย พี่เกียวว่าไม่น่าใช้แคมป์แคมป์คนหรือแคมป์แมววะไม่รู้เหมือนกันแต่แคมป์เราน่าจะอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้แหละครับเดี๋ยวลองหาดูก่อนนะ วิ่งไปก่อนเก็บด้วยน้ำผึ้ง มาทำยาเอาไว้ทำยาเอาไว้ทำยายาขวดใหญ่ ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมอ่านั่นแหละอยู่ตรงนี้นี่เอง
ここならキャンプを作れそうですね。調査資源管理所に相談してみましょうか。
อีกหนึ่งที่
大丈夫ですか？
สบายดีกับผีสิครับน้องเฮนเดลโอ้โหดูพี่ด้วยนะพี่แบบวิ่งเปิด map วิ่งหนีแย้ตั้งแต่มืดยันเช้าอ่ะ แต่ว่าน้องก็ยังมีความเป็นไอ้เต้าตะมุตตะมุตตะมีตะมะอะไรของพี่เคียววะนี่ทำอาหารเช้าให้พี่เคียวได้รับประทานก่อนออกไปล่าแย้เจ้าบาโลดตัวนั้นนะเออมีความน่ารักอยู่ อืม
うん。
โอเคขอบคุณมากนะไอ้เต้าตะมุตตะมีตะมุตตะมะเอ้ยเดี๋ยวไอ้ตะมะนี่ไม่ใช่แล้วข้างหลังเนี่ยโอเคครับผมออกรบกันเลยไปล่าแย้กันนะ ยัดไปก่อนหนึ่งก้อนรู้สึกไม่อิ่มด้วย <laughs> ไม่อิ่มด้วยพี่เกล วิ่งหาเบาะแสกันไปก่อนนะครับผม เอ๊ะเราเจอมาอะไรนะตัวนี้ชื่ออะไรวะลืมช่างมันก่อนครับเอาขึ้นไปเลยเอาไปเร็วเฮ้ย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 ไปเร็วไปเร็วเฮ้ยแกเฮ้ย หล่นเลย น้องมันไม่ให้ขี่ว่ะไอตัวนี้ว่ะบอกเราไม่รู้จักกันไม่ให้ขี่เลย เอ๊ะเราก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเราก็เจออีกชักฝูงหนึ่ง ไอ้พวกนี้ไม่น่าเป็นมิตร <laughs> ตัวเล็กไม่น่าขี่ได้ วิ่งไปก่อนนะครับ เบาะแสแรกนั้นก็คือ รอยเท้าครับผม สดชื่นหยิบขึ้นมาดม หยิ <laughs> บขึ้นมาดมเจออะไรอีก อะไรวะเนี่ย น้ำเมือกอะไร น้ำเมือกอะไรวะเนี่ยโอเคปุ๊บ เออ อืมสดชื่น เอานี่ด้วยเบสบอลแปะเดี๋ยวทำไมแสงหิ่งห้อยมันไปข้างหลัง แสดงว่าน่าจะมีตัวอะไรอยู่ข้างหลังแน่เลยหยิบขึ้นมา สดชื่น งงตัวเองเหมือนกันทำไมต้องหยิบขึ้นมาดมเพราะว่าเราเป็นนักล่าอาหารเอ้ยไม่ใช่เราเป็นนักล่าแย้ของหมู่บ้านนี่เราต้องตามแกะรอยกันก่อนนะครับ แต่ว่าเอ๊ะน่าจะเจอแล้วล่ะแถวๆนี้แหละ อ่า สวัสดีแม่สาวน้อยในที่สุดเราก็ได้เจอกันสักทีพี่ง้างรอเลยอันหนึ่งสองเอาเป้งเข้าให้โหแล้วหัวมันอย่างแข็งเดี๋ยวนี่เลยฮะคุณสมบัติตัวนี้น่าจะเป็นแย้ที่อยู่ในประเทศไทยแย้อะไรพี่เคียวแย้หัวหิน <laughs> เอาสักกูรู้เลยว่าเป็นตัวเมียตัวผู้เนี่ย มามาก็ได้มาตั้งชื่อให้แล้วบาลอดแล้วแปลเป็นไทยคือแย้หัวหินนั่นเองแต่ว่าหางตอนนี้ต้องเข้าแล้วครับผมนะพี่เคียวต้องตัดหางก่อนเลยฮะตัวนี้มันสามารถตัดหางได้นะ ใช่เลยถ้ามันมีหางแหว่งแหว่งแหว่งแกว่งแกว่งอย่างนี้คือ ตัดได้แน่นอนหามุมเล่นก่อนพี่เคียวหามุมเล่นก่อน นี่อุ้ยมีเนินสไลด์ว่ะแถวนี้มีเนินสไลด์สนุกพี่เคียวละเอาหางก่อนเลยครับพี่เคียว เฮ้ยชีบเข้าให้อุ้ยน้องสะบัดโคลนว่ะอุ้ยพอถ้าเกิดเราตกอยู่ในโคลนนะครับเราจะไม่สามารถแบบว่าอ่าเดินได้เดินหรือว่าวิ่งได้เร็วขึ้นนะหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ต้องระวังด้วยนะครับนี่ไง ฟันเข้าให้เตแย้หัวหินแย้หัวหิน มาเด้แย้หัวหิน สไลด์ปาดเข้าให้ครับเสียบเข้าให้ครับผมโอ๊ย น้องบอกมาดิถ้าพี่เสียบได้น้องก็แทกได้เหมือนกันโอ๊ยโอ้ โดนอีกแล้วพี่เคียวโดนอีกแล้ววิ่งก่อนวิ่งก่อนพี่เคียวรีก่อนรีก่อน reset reset สไลด์ปาดเข้าที่ตูดเสียบเข้าที่ดากไม่โดนว่ะ ไม่โดนไม่โดนต้อง เนี่ยไปที่หัวแต่ว่าโอ๊ย กระเด็นกระดอนมาถึงนี่ เออน้องโกรธน้องโกรธโอ้โหพี่เคียวหัวจะปวดเลย พี่เคียวปวดกระหมับมาตื่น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 มีเรื่องแล้วมีเรื่องแล้ว มีเรื่องตลอดอะพี่เคียวตอนนี้มาเลยครับถ้าน้องแต่ว่ามันพุ่งชนได้ใช่ไหมนี่เลยมาเลยน้องเข้ามาก็เข้ามาเลยก็เข้ามาเลยมันเป็นแผนล่อซื้อ มาหางต้องเข้านาทีนี้ชาร์จเข้ามา เฮ้ยจ้ะ ขาดไหมล่ะ ยังไม่ขาดดี ตรงนั้นมีมุมเล่นตรงนั้นมีมุมเล่นกระโดดก่อนกระโดดโดด ฟันเข้าให้ครับผม ปาดเข้าอีกหนึ่งทีแต่ว่าโดนขาไปน้องน้ำลายยืดแล้ว <laughs> น้องบอกน้ำน้องติดพิษนะฮะอาวุธของปูเกปูเก้นะครับผมเจ้าแย้ติดพิษมันก็ต้องมีการแบบว่าเสริมธาตุพิษเข้าไปด้วยไงงาดีไหมล่ะ เฮ้ยน้องสะบัดโคนเนี่ยฮะต้องระวังด้วยนะครับผมสไลด์ไปก็ปาดเข้าที่หางอุ้ยว่าวหมดเลยพี่เคียวว่าวหมดเลยว่าวหมดเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่เอาวิธีนี้ก็แล้วกัน grappling hook ฟันเข้าให้ครับผมมันต้อง ขาดได้แล้วมันไม่ขาดวะ โอ้ยมันช่างยากเย็นเหลือเกินมุมเล่นกระโดดฟันไม่ได้มุมไม่ได้มุมไม่ได้พี่เคียว มุมไม่ได้แบบนี้ต้องวิธีนี้ก็แล้วกันโอ้ยน้อง น้องไม่เกี้ยวกราดเลยน้องเริ่มเกี้ยวกราดแล้วน้องเริ่มเกี้ยวกราดแล้ว ไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาต้องเล่นที่หัวมันโอ้ยไม่ได้โอ้ย หลาย step เกินพี่เคียว มามุมนี้ขอสวยๆฟันเข้าให้ผม วืดพี่เกียววืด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 หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ยังไม่ได้ฮะก็กินยาด้วยนะครับผมไม่ใช่จะบู๊อย่างเดียวกินยาด้วยมุมนี้มันได้ว่ะมุมนี้มัน ว้าวไปดิครับพี่เกียวมุมนี้มันว้าวไปเลย น้องบอกไม่อยู่แล้วจะไปแล้วไม่ไปไหนแล้ว ไปไหนมาคุยกับพี่ก่อนมาคุยกับพี่ก่อนอย่าพึ่งนี่วิธีนี้แหละทำให้มันชะงักเดี๋ยวโอ้ไปซะแล้ว แหม เรานี่ก็หนีไปอีกแล้วนะ หนีเก่งเหรอเราฮะ วันนี้ก็เก็บหินมาก่อนเลยครับเป็นอาวุธเคสที่ไม่ลับเฮ้ยอาวุธลับที่ไม่เคสแต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่ตรงนี้ต่างหากล่ะนี่คือ scatter nut ครับผมของดีมันอยู่ที่ไอ้ลูกนี้ต่างหากเดี๋ยวเล็งหัว นี่เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูเสียบเข้าที่เบ้าตาแล้วเป็นไงล่ะล้มครับผมนะเพราะว่ามันแบบว่าทำให้แบบน้องติด stun วิ่งพุ่งไปชนโยฟันวืดว่ะหาต้องได้แล้วมาต้องขาดไหม ต้องขาดแล้วต้องขาดแล้วครับผมหลังจากตัดหางเรียบร้อยนะฮะผม ตัดหัวครับผมได้เวลาตัดหัวเออ โอ้ยกิ้งเป็นลูกขนุนเลยพี่เคียวไม่เป็นไรพี่เคียวได้ท่าใหม่แล้วว่านั่นคือ skill ที่เรียกว่าพี่เคียวกระโดดกำแพงมาผมได้ขี่แล้วเว้ยเอาเลยกระโดดเข้าหาหัวเลยพี่เคียว ดิ้นดิ้นดิ้นอย่าดิ้นน้องอยู่นิ่งอ่ะอยู่นิ่งนะจ๊ะนิ่งจ้ะแต่พี่กำลังจิ้มจึกจิ้มจึกจิ้มจิ้มจึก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 ไปที่หัวฮะเขาว่าหัวแข็งแล้วเราฮะ หัวแข็งใช่ไหมเรามาบิ๊กของัดหัวหน่อยดิมันจะแข็งสักแค่ไหนเชียวโอ้โหแต่มันแข็งจริงเว้ย ไอ้แย้หัวหินมันมันแข็งจริง มาได้จังหวะว่ะเที่ยว step สองว่ะ ขึ้นมาชาร์จ ฟัน เข้าให้ครับผมเต็มเต็มครับแต่ว่ายังไม่ตายว่ะแต่เหมือนน้องจะหนีเนี่ย มาพยายามจะหนีแต่ว่าพี่ไม่ให้หนี ไม่ให้หนีลงไปรอบที่สอง ฟันเข้าให้ครับปาดเข้าให้ เสียบไม่ใช่ฟัน ซึบเข้าให้ครับผม มาหนึ่ง ไป ปับแต่ว่าวืดว่ะพี่เคียววืดน้องบอกว้ายวืดว้ายวืด น้องเยาะเย้ยพี่เหรอมูขี้พี่เคียวเหรอมาที่เยาะเย้ยพี่เคียวก็ต้องเจอต้องมาเล่นที่หัวมันต้องเล่นที่หัวมันกระโดดขึ้นไปก็เออ โดนน้องขวิดว่ะน้องมันทุบเอาอย่างเดียวมาไปไหนแล้วจะหนีแล้วมันจะหนีไปไหนมันขยันหนีจริงฮะมาคุยกันก่อนอย่าเพิ่งมาคุยกันก่อนเลย นะน้องติดพิษรอบที่สองโอ้ยไม่น่าเลยพี่เคียวพี่เคียวพลาดไปฮะพี่เคียวพลาดไปไม่น่าไปเกาะจังหวะที่น้องกำลังจะขวิด แต่ว่ารอบนี้น่าจะมาแล้วอ่า ก็ยังพลาดอยู่ดีพี่เคียวเฮ้ยพี่เคียวมือพี่เคียวหัวจะปวดปวดกระหมับอีกแล้วพี่เคียวตื่นตื่นพี่เคียวตื่นเออตื่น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 ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวน้องมันเอาหัวมาทุบมาเจอท่ามาโอ้ยจะใช้ skill สักหน่อยพี่เคียว ไม่เป็นไรครับเราเกาะเหมือนเดิมเราเล่นที่หัวมันก่อนเราเล่นที่หัวมันก่อนเล่นที่หัวมันก่อนเหมือนน้องจะหนีอีกรอบหนึ่งขยันหนีจริง <laughs> อีลูกช่างหนีเนี่ยมาอีกรอบไหมมันต้องล้มอ่ะมันต้องล้มมันต้องล้มไม่ได้ว่าน้องขวิดพี่เคียวล้มเลยผัดกันล้มผัดกันลุกผัดกันรับหลบได้แบบดิจิตอลไปมาต้องเจอแล้วครับผมพี่เคียวกระโดดเฮ้ยกำแพง เรียบร้อยครับผม นาทีนี้ ไปลงไปนอนกับรากมะม่วงไป เออโอเค ทำการ เก็บชิ้นส่วนไปทำชุดใน part ต่อไปก็แล้วกันนะครับอืม เสร็จสิ้นภารกิจครับผม เออ เอาเรื่องกันนะเนี่ยตัวเนี้ย
あ、おかえりなさい。
ยินดีต้อนรับกลับไปนะ
皆さん無事ですよ。
ไม่ต้องห่วงพวกนักวิจัยไปหรอกนะ
安全な場所に隠れてもらってます。
พอดีฉันเจอที่ที่เขาซ่อนแล้วล่ะ
じゃあ迎えに行ってきます。
ฉันคิดว่าฉันจะไปดูรอบๆแถวๆนี้หน่อยนะ
キャンプで待っててください。
แล้วเจอกันที่แคมป์นะ เอ้าตัวละครใหม่ตัวละครใหม่
君は
เธอน่ะ
もしかして五気団か。
ที่หน่วยกองเรือที่ห้าใช่ไหม ใช่แล้ว
もうそれだけの時間が経つのか。
ถ้าอย่างนั้นเจ้านั่นก็ข้ามมาหาเราแล้วล่ะสิ
古竜の渡る時期が
เป็นอีกปีที่ผ่านไปเร็ว
また訪れたのか。
จนฉันนับได้เลยล่ะ
私もハンターなんだ。
ฉันก็เป็นนักล่าแย้อย่างเธอ
一気団の。
ของหน่วยกองเรือที่หนึ่งนะ
よかったら
เธอช่วยเล่าเรื่องของเธอให้ฉันฟังหน่อยได้ไหม
話を聞かせてくれないか。
อืม
場所を変えよう。
ไปหาที่คุยกันดีๆเถอะ เออแบบว่า ลุงอยากจะฟังเรื่องเล่าอะไรไหม มีอะไรให้เล่าให้ลุงฟังวะเนี่ย
そうか。
อย่างนั้นหรอกเหรอ
皆に変わりはないか。
เพื่อนเก่าของฉันยังสบายดีอยู่สินะ
よかった。
โล่งอกไปที
学者先生たちの熱意も
ดูเหมือนว่านักวิจัยยังหาคำตอบกันไม่ได้อยู่สินะ
相変わらずだな。ところで君は、
ฉันขอถามเธอหน่อย
あのモンスターを追っているのか。
ว่าเธอน่ะกำลังตามหาเจ้านั่นอยู่ใช่ไหม เอาพยักหน้าด้วย
私もだ。
ฉันก็ด้วย
痕跡をたどれば、
ดูเหมือนจะง่ายกับการแกะรอยและตามหาความจริง
真実にたどり着くと思っている。
แต่ว่าไม่เลย
そろそろ行くよ。
อย่างไรก็ตาม มันก็ยังสงบสุขดีอยู่
この近くに私のキャンプがある。
แคมป์ของฉันอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้นะ ฉันหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับเธอ
君たちも自由に使ってくれて構わない。
และคนอื่นๆด้วยนะ
それと、皆に伝えてくれないか。
ฝากข้อความไปถึงผู้ใหญ่บ้านจี้จังของเธอด้วยนะว่าฉันสบายดี
心配はいらないと。
ถึงแม้ว่าจะมีการออกกฎบังคับฉัน
私はこのまま導かれるに任せて進むつもりだ。
จับตาดูฉันอยู่ที่ไหนก็ตาม
もし君も導かれたのなら、
อีกอย่างถ้าเธอรู้สึกว่าถูกบังคับอยู่ เราอาจจะได้มาเจอกัน
すべてを超えた先でまた会おう。
เพื่อจบเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนี้
今の方は。
นั่นใช่คนที่ฉันคิดไว้ไหมนะ อืม เอ้าแล้วยังไงพยักหน้าด้วย เอ้าคือยังไงเนี่ย เอาละครับคุณผู้ชมครับ เอ้ยยังไงวะ เกิดอะไรขึ้น คนนั้นคือใคร ทำไมเราพยักหน้าอย่างเดียว แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะครับผม ก็ไม่รู้การแปลมั่วหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่รู้พี่เคล <laughs> ยังไงต้องขอขอบคุณมากนะครับผมนะ ที่เข้ามารับชมพี่เคลจนถึง ท้ายคลิปของการล่าแย้ของพี่เคลในซีรีส์ล่าแย้ Monster Hunter World สมาคมคนล่าแย้แห่งประเทศไทย ซีรีส์นี้กันด้วยนะครับ ก่อนเลยเลยนะครับผมต้องขอขอบคุณสำหรับทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เคลนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้พี่เคลต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีนะครับ